สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <laughs> มื้อนี้เดือนพามาเฮ็ดแนวกินนะคะ พามาเฮ็ดแนวกินง่ายๆ นะคะ เดือนอยากกิน อิหยังก็ ซุปหน่อไม้ <laughs> ซุปหน่อไม้ แล้วก็เดือนก็จะแกง เขาเอิ้นแกงปลาแหม ใส่ฟักเขียว แล้วก็ใส่วุ้นเส้นเนาะ คือแกงผสมผสานกัน อันใดมีก็ใส่อันนั้นนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนอื่นเดือนก็จะต้มหน่อไม้ไว้ก่อนนะคะ หน่อไม้ในน้ำย่านางเนาะ หน่อไม้ที่เขาเจ้าเคี่ยนมาแล้ว เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่นะคะ <laughs> คาตาอันอะไร น้ำเย็บมันแห้งนะคะ นี่นะคะ ต้มใส่ในกระป๋องเพิ่นก็มีน้ำย่านางอยู่แล้วเนาะ หน่อไม้เคี่ยน เดี๋ยวก็ต้มใส่ตะไคร้ทุบ แล้วก็ใส่ผักอีตู่นะคะ หอมๆ เลยนะคะ ต้มใส่น้ำปลาร้านะคะ ต้มว่าซั่นว่า <laughs> ต้มใส่น้ำปลาร้าจนน้ำเพิ่นจะพอดีแล้วนะคะ เดือนก็จะปิดเลยนะคะ อันนี้เดือนก็จะตักเครื่องใส่แกงอ่อมเดือนเนาะค่ะ แกงอ่อม อันนี้เดือนก็ไว้ถ้ากินสดๆ หัวแต่เก็บมานะคะ เครื่องปรุงบ่ทันได้พอดอกค่ะ บ่ทันได้ครบดอกเนาะ แต่ว่าเดือนก็จะอัดวิดีโอไปนำเรื่อยๆ เนาะจ้ะ รับชมเพลินๆ พอได้มีงานส่ง <laughs> งานส่งลูกพี่เฮาเนาะจ้ะ อันนี้เดือนว่าจะเฮ็ดข้าวผัดปูอัดให้ลูกชาย เบิ่งดู หลายเมนูบ่ แต่ว่าก่อนอื่นเดือนคิดว่าเดือนเฮ็ดข้าวผัดปูอัดให้ลูกชายก่อนดีกว่า เพราะว่าเขาเพิ่งเลิกโรงเรียนมานะ ลูกชายเดือนเนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวไปทำข้าวผัดกันเลยจ้า นี่นะ น้ำมันมะกอก แล้วก็ใส่กระเทียม หอมหัวใหญ่ แล้วก็แครอทนะคะ ลูกเดือนลาวบ่ค่อยมักผักดอก แต่ว่าเดือนก็ใส่ส่ำนี้นะคะ ลาวก็เคี่ยออกคือเก่า <laughs> รับชมเพลินๆ ไปเลยจ้ะ เมนูกระจุกกระจิกนะ อันนั้นผู้ใดก็เฮ็ดเป็นเนาะ อันแนวจั่งซี้ ง่ายๆ พร้อมนะคะ แล้วก็เฮ็ดแบบอิหยังก่อ สะดวกสบาย รวดเร็วพร้อมนะคะ ข้าวผัดง่ายๆ ให้ลูกชายนะคะ เพิ่นก็กินง่าย แต่ว่าเพิ่นบ่มักเครื่องปรุงที่เข้มข้นนะ เดือนก็จะเฮ็ดรสจืดๆ คือจั่งเฮ็ด <laughs> บ่ได้คืออิหยังก็รสชาติที่คนไทยมักๆ นะคะ เพราะว่าก็เนาะ เขา <laughs> เป็นลูกครึ่งนะ <laughs> เขาก็มักแบบรสชาติออกจืดๆ แหน่จักหน่อยนะจ๊ะ พอแล้วนะคะ เดือนก็จะใส่ไข่ ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ บ่ต้องพิธีรีตอง ตอกลงไปเลย ใส่ไข่เพิ่นสองลูก สองฟองนะคะ เดือนก็เอิ้นผิด นี่ นี่นะคะ ไข่สองฟอง เดือนก็บ่อยากคนแฮง เพราะว่าเดือนอยากให้ไข่เพิ่นยังจับกันอยู่นะคะ บ่ให้ไข่แตกปานใดเนาะ ให้เพิ่นนั่นเป็นแผ่นแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ ก็เลยประมาณนี้นะคะ ผู้ใดมักแบบใดก็ตามสบายเลยเด้อจ้ะ เดือนเฮ็ดพอได้มีงานส่งพี่ยูนะคะ บ่ได้มาสอนไผเด้อ <laughs> นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดือนก็จะใส่ปูอัดลงไปเลยนะคะ นี่ปูอัดหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ปูอัด ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ ข้าวเดือนนั้น ใส่ข้าวถ้วยเดียวพอนะคะ ก็ถ้วยใหญ่เติบนะ อันนี้อันเฮ็ดให้ลูกชายน้อยนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ อันรสดีนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือหน่อยนึง เกลือนะคะเนี่ย อยากอันได้รสชาติอันนี้เลยก็ใส่นี่อันหนึ่งปาดนะคะ ไอเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ อยากให้ออกรสปลาแรมปลาแรมแหน่จักหน่อย เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ น้ำตาลให้อันใส่น้ำตาลให้เพิ่นออกปลาแรมปลาแรมนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ นี่ผัดง่ายที่สุดแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ข้าวผัดค่ะ ไฟแห้งๆเลยค่ะแบบนี้ อ้าว ลุย ข้าวนี่สมควรสิเอาข้าวเย็นนะคะ ข้าวเก่านะคะ แต่ว่าเดือนนี้ข้าวใหม่นะคะ ข้าวเพิ่งหุง หุงเพิ่งเสร็จเลยนะคะ <laughs> ควันทุยๆเลยนะคะ แต่ก็ผัดได้คือเก่า เพราะว่าลูกชายเนี่ยมักออกนิ่มๆแหน่จักหน่อยนะคะ เขาสิติดรสชาติทางนี้เนาะ ออกนิ่มๆนะคะ นี่นะคะ เดือนกะ <coughs> ผ่อนไฟลง เดี๋ยวจะชิมดูก่อนนะคะ อันนี้กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเพิ่นกะตักออกนะ ลูกชายเดือน <laughs> เอาใส่แค่ให้ได้กลิ่นหอม เดี๋ยวเพิ่นกะตัก อันชิ้นใหญ่ๆจั่งซี้เพิ่นกะตักออก เดี๋ยวนะคะ เติมซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึงนะคะ ถือว่าจืดอยู่ ไฟแรงๆ เอาผัดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดือนก็ก่อนจะปิด เดือนก็ใส่อันต้นหอม ต้นหอมซอย แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศหั่นนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ใส่เพิ่มสีสันส่ำนี้นะคะ เพราะว่า <laughs> ลูกชายเดือนเคลียร์ออกนะคะ ใบหอมเขากินอยู่ แต่ว่าแฮ่งอันอย่างอื่น เดี๋ยวผักอย่างอื่น เดี๋ยวเขา <laughs> เคยเห็นวางอยู่ขอบจานนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือข้าวผัดปูอัดจ้า เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง <laughs> ข้าวผัดปูอัดนะคะ ยั่วๆ เลย ของลูกชายค่ะ เดือนบ่ใส่อันนั้นเด้ บ่ใส่พริกไทย เพราะว่าลูกชายน่ะ อันเพิ่นบ่มักเลยนะคะ พริกไทย เออ เป็นเด็กน้อยอัน เขาก็บ่มักอันพริกไทยปานใดนะคะ เอา เดี๋ยวนะคะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า ข้าวผัด <laughs> ข้าวผัดปูอัดใส่ไข่นะคะ ง่ายๆ ของเด็กนะคะ ของเด็กน้อย <laughs> ของลูกชายนะคะ ก็บ่แม่นเด็กน้อยดอก เป็นผู้บ่าวแล้วนะคะ เป็นบ่าวแล้วนะ เดือนกะ โอ้ย ทูใส่คักแน่ ขั่วพริกนะคะ ขั่วพริก แล้วก็หอมกระเทียม เดือนจะซุปหน่อไม้เนาะ เดือนเฮ็ดแบบขั่วนะคะ จะได้หอมๆ เนาะ จะได้หอมๆ นี่นะคะ โอ้ย เดือนย่านมันโงยเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะทีนี้ ได้แล้วนะคะ อันสุกแล้วนะคะ มันก็จะปิด เอ้ย บ่แม่นปิด <laughs> สต็อปไปก่อนนะคะ โอ้ยเนาะค่ะ เดือนนั้น อันอิหยังก็ทุลักทุเลแน่เด้อค่ะ ตั้งกล้อง อัน ต้องไปซื้ออันแนวตั้งกล้องมาดีๆ ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่านี่ตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องน้อยนะคะ อันนี้ เอายืดขึ้นสูงแน่ก็จะล้มนะคะ ก็เลยเอียงบ่ได้องศานะคะ ขอโทษทีเด้อจ้า ทุลักทุเล กะอยากอัน อิหยังก็อยากเอาหน้าออกกล้องแน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่าอัน เพื่ออันเป็นการยืนยันว่านี่คือช่องจริง ช่องของเดือนนะคะ เดือนปลูกผักทำอาหารเด้อจ้า นี่เป็นช่องแรกของเดือนเด้อจ้า อันนี้เดือนจะซุปหน่อไม้นะคะ แต่พริกอันนี้พริกเผาเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกกระเทียมแล้วก็หัวหอมนะคะ ตำใส่กันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตำก่อนเด้อจ้า คันบ่นั้นมันนั่นโดนโพดเนาะ เดือนก็ตำแหลกพอสมควรแล้วนะคะ เดือนก็จะใส่หน่อไม้เลยนะคะ หน่อไม้ นี่จ้ะ หน่อไม้นี่เดือนก็ต้มใส่น้ำยานางนะคะ ใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่ เขาเอิ้นอิหยังก็ ผักอีตู่แล้วนะคะ หอมเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นซุปแบบบ้านๆนะคะ ซุปนี่เดือนจะบ่ใส่ข้าวคั่วนะคะ แต่ว่าคันไผอยากใส่ก็ใส่ได้นะคะ ก็สิเสียงดังปะโลงโป้งเป้งแน่เลยค่ะ ใส่น้ำยานางที่เหลือหน่อยนึงลงไปนำนะคะ เดือนอยากให้เป็นอุจุเนาะ แล้วก็จะปรุงรสก่อนนะคะ เดี๋ยวจะค่อยยั่วเนาะค่ะ ตอนที่เดือนต้มเดือนบ่ได้ใส่อันผงอันนี้เนาะค่ะ ผงนัวนะคะ เดือนก็สิใส่ 2 ช้อนชา จั่งสินัวๆเนาะ <laughs> มักนัวๆนะคะ เดี๋ยวเดือนยั่วแล้วเดือนจะค่อยสิใส่ผักหอม ผักหอมเดือนก็หั่นไว้แล้วนะคะ ก็มีต้นหอม สะระแหน่ แล้วก็มีผักชีใบเลื่อยอยู่อันสองใบน้อยๆนะคะ แล้วก็มีผักชีไทยนะคะ อันจากสวนนะคะ จากสวนเดือนเองนะคะ เดือนก็ยั่วอันนี้ก่อนนะคะ ยั่วก่อน น้ำปลาร้าบ่ได้ใส่แล้วนะคะ เพราะว่าเดือนใส่ตอนที่เดือนต้มหน่อไม้ใส่ในน้ำยานางเนาะ ก็ได้กลิ่นหอมผักอีตู่นะคะ เพราะว่าตอนต้มนะใส่ผักอีตู่กับอันตะไคร้นะคะ เดือนซุปแบบบ้านนอกบ้านนอกนะคะ อันนั้นคันไผอยากใส่ข้าวคั่วก็ใส่ได้นะคะ เพราะว่าก็สิได้หอมข้าวคั่วเนาะ แต่ว่าเดือนนั้น เดือนว่าหอมพริก พริกกระเทียม แล้วก็หอมแดงเผาแล้วนะ เดือนก็เลยว่าบ่ต้อง บ่ใส่ข้าวคั่วนะคะ แต่ว่าแล้วแต่คนมักเนาะค่ะ เดือนก็จะชิมนะคะ ชิมเบิ่งกัน เดี๋ยวจะค่อยใส่ผักนะ เพราะว่าอันนี้ยังฮ้อนอยู่นะ อันฮ้อนทุย ควันทุยๆอยู่ เดือนสักครู่เดือนจั่งสิใส่ผัก ให้เพิ่นเย็นตัวลงจักหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะคะ ใส่พอให้เพิ่นได้กินน้ำปลา แต่ว่าอันความเค็มพอดีแล้วนะคะ กินกับข้าว เดือนบ่ได้อันนั้นนะคะ บ่ได้มาข้าวเหนียว บ่ได้มาข้าวเหนียว อัน ก็เลยกินกับข้าวเจ้าอะค่ะ รับชมเพลินๆ ไปนำกันด้วยจ้า เดี๋ยวนะคะ สต็อปไปคราวหนึ่งนะ มาต่อกันเลยจ้า เดือนก็จะ เดือนซิมเบิ่งแล้วนะคะ รสชาติโอเคพอดีแล้วนะคะ เดือนก็จะใส่ผักหอมลงไปนะคะ ผักหอมนี่เดือนก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ผู้ใดก็ซุปเป็นเนาะ อันนั้น แต่ว่าเดือนมาเฮ็ดการบ้านนะคะ บ่ได้มาสอนเด้อจ้ะ เดือนมาเฮ็ดการบ้านส่งพี่ยูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตำเลยนะคะเนี่ย หอมนะคะ หอมหอม แต่ว่าตอนนี้อันคันเย็นแล้วผู้ใดอยากใส่ข้าวคั่วก็ใส่นะ เดือนปล่อยที่เดือนอันกดสต็อปไว้เพื่อหยังเด้ เดือนปล่อยให้เพิ่นอุ่นก่อนนะคะ เมื่อกี้เพิ่นฮ้อนโพด เดือนผักหอมมันก็สิสุกแห้งนะคะ ซิมเดือนก็ซิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สิบ่ซิมอีกนะคะ พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปเทใส่จานกันเลยนะคะ นี่นะคะ ซุปเสร็จแล้วก็จะมาเทใส่จานเลยเลยจ้ะ โอ้โห เห็นบ่จ้า ยั่วๆ เลยนะจ๊ะ โอ้ กล้องก็ไกลแน่เนาะ เทิงบ่เห็นหน้าคน เทิงบ่เห็นจาน <laughs> ตั้งกล้อง ตั้งกล้องบ่ทันได้เป็นนะเดือนนะ ปกติก็สิอันกดถ่ายเอาโลด บ่เอาเจ้าของนำเห็นหน้าวันนี้ เขาเจ้าบอกว่ากะให้เห็นหน้าเจ้าของช่องแน่เนาะค่ะ อุ้ย นี่นะคะ น้ำลายไหลนะคะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า เดือนบ่ทันได้อันแล้วอยู่เด้นี่ <laughs> แต่ว่าคันมันส่งยาวนานหลาย เดี๋ยวค่อยเก็บล้างนะ เดี๋ยวนะคะ พามาเบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนะคะ ขอกลับกล้องแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ เสร็จแล้วนี่จ้ะ ซุปหน่อไม้นะคะ ซุปหน่อไม้แบบบ้านๆ นะคะ ผู้ใดอยากใส่ข้าวคั่วก็ใส่นะคะ ใส่ข้าวคั่วก็จะหอมอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันเดือนซุปแบบไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะ <laughs> คันเดือนอยากใส่เดือนก็แบ่งใส่ทีหลังก็ได้นะคะ เพราะว่ามันร้อน ใส่ข้าวคั่วเข้าไปมันก็จะอืดนะคะ เดือนเลยบ่ค่อยมักนะคะ ยังอุ่นๆ อยู่นะคะ เห็นบ่ ผักเดือนก็เริ่มเปลี่ยนใบ เริ่มเหี่ยวแล้ว เพราะว่าเพิ่นอุ่นๆ อยู่นะคะ เดือนอุตส่าห์พักไว้นะคะ อันนี้ผักเดือนจากสวนเลยนะคะ พริกเพิกอิหยังนี่จากสวนนี่ ยังมีนะคะ ต้นอยู่ข้างล่างนะคะ อันยังมีเต็มอยู่นะคะ เดี๋ยวเดือนจะได้ไปเก็บให้เพื่อนนะคะ อันเอาไปฝากหมู่เนาะ โอ้ย เดือนว่าแล้วลูกชายเดือน นี่เลยค่ะ เห็นบ่ <laughs> อันนี้คือข้าวผัดอันนั้นอันเล่าเคียนะคะเล่าเคียนี่อันสิเห็นเหลือผักนี่แหละเศษผักเศษซากผัก <laughs> คลิปนี้ก็ยาวแล้วนะคะเดือนยังเหลือสีเฮ็ดแกงอีกอยู่นะอันเดี๋ยวอันค่อยอันไปเฮ็ดคลิปรุ่นกันแล้วกันนะคะ เดือนก็ขอบคุณขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนกันเรื่อยมาด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เพื่อนใหม่พร้อมนะคะ มื้อนี้เดือนนั้นเพิ่งมาเฮ็ดข้าวผัดนะคะข้าวผัดอันง่ายๆให้ลูกนะคะเขาเป็นข้าวผัดปูอัดนะคะ ใส่ไข่เนาะง่ายๆให้เด็กน้อยแอนเด็กลูกครึ่งฝรั่งนะคะ <laughs> โอ้ย อันเดือนเปิดหน้าต่างอันไล่ลมอันแมงวันกับเขามา อันนี้คือซุปหน่อไม้นะซุปหน่อไม้แบบบ้านๆนะคะอันนั้นซุปหน่อไม้อันบ่ใส่ข้าวคั่วแต่ว่าก็แซ่บอยู่คือเก่านะคะ ผู้ใดมักมะนาวก็บีบมะนาวได้นะคะ เดือนก็จะบีบมะนาวนิดนึงนะคะออกเปรี้ยวๆหน่อยนึงนะคะ มักรสชาติแบบนี้เนาะ คันว่าเผ็ดกันนี่นะคะบักพริกแกม <laughs> อันแต่ว่าสู่พริกขี้หนูสวนบ่ได้นะคะ นี่เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ ขอบคุณจ้าขอบคุณเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากช่องน้อยๆนะคะ เดือนปลูกผักทำอาหารนะคะช่องอันนี้เป็นช่องแรกนะคะ เราช่องที่สองเดือนก็เฮ็ดอันคือกันนะคะก็ยังก็เรื่อยๆไปนะคะเบิ่งเรื่อยๆอันทยอยลงคลิปเรื่อยๆชื่อแม่เดือนแม่เดือนอิตาลี Channel นะคะอันก็คู่คักแน่เพราะว่าจำชื่อช่องบ่ทันได้เนาะ <laughs> ขอบคุณจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้าเด้ออันขอบคุณมากมายจ้า สวัสดีจ้า